ค่ะ
เกรป
ใช่ค่ะ
เกรปต้องไปธุระต่อค่ะ
เกรป
นะ เกรปต้องแบบไปธุระแล้วแบบเดี๋ยว
ถ่ายมินิคอนนะลูก
โทษ จริงๆแบบกลัวว่าเดินอยู่
นึกว่า นึกว่า นึกว่าพัก
ไม่ก็ไปเล่นอี
ก็นึกว่าไปนึกว่าไม่พัก
ไปเล่น
อัดคลิปเออมินิคอน
อะไรอะไรคะ
โปรโมทมินิคอนวันที่สอง
นี่คอนบอยเกฟผัดวันอื่นวันวันอาทิตย์ได้ไหมคะพอดีรีบไปธุระค่ะ
พรุ่งนี้
เนี่ยไปกลับจาก รออันนี้ของ
เออใช่ อันเนี้ยของวันที่หกนะ
โอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอ กลับก่อนเพราะว่าวันนี้มีธุระจริงๆอ่ะรีบมาก
คือน้องเดี๋ยว
ใช่เพราะว่าเก็บติดรถจะมีไปด้วยแล้วถ้าสมมติถ่ายคลิปอย่างเงี้ยจะมีมารอพรุ่งนี้
อ๋อเออเออ
งั้นก็วัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเรียนไหมอ่ะ
พรุ่งนี้เรียนค่ะพรุ่งนี้มาเรียนก็มาถ่ายได้ใช
สิบโมงเวลาเดิมเวลาเดิม
่
เอาแล้วอีบอสอ่ะ
นี่ก็ได้ พี่ปอยก็เรียนเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
เรียนกันทุกคนค่ะพรุ่งนี้
อาบน้ำไปกิน
ได้ค่ะ
เกฟสวยขึ้นผอมลงนะลูก
โอ้ยเก็บขอขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวกินผักได้แล้วใช่ไหมลูก
กินได้แล้วค่ะเอ้ย
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะพี่ซันขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บาย
เออไปเออเอาของได้ยังอ่ะที่พี่พี่เต็งส่งมาจากใต้ไปเช็คของหน่อยดิเออขึ้นไปไปดูเขาพี่เขาถามหน่อยลูก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยวันนี้รีบจริงๆรีบวันนี้รีบเลย
เออเอาไปไปไป เออโอเคโอเค
บาย